Hello Hi ค่ะ กินข้าวค่ะ พากินข้าวอีกแล้วจ้าวันนี้ หมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะ หมกหม้อเด้อค่ะ แซ่บๆ จ้ะ มา ข้าวเหนียวจ้ะ พร้อมข้าวเหนียวนะจ๊ะ ดูเลยจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆ จ้า หมกหม้อจ้า หมกหม้อ บ่มีใบตองนะคะ หมูชิ้นใหญ่ๆ เลยจ้ะ หมูเบิ่มๆ ฟินๆ นี่ค่ะ หน่อไม้จากสวนเราจ้า นัวจ้ะ อาหารอีสานนี่ต้องนัวเนาะ นัวคือความกลมกล่อมค่ะ หมูนี่เป็นหมูสองชั้นนะคะ เอาชั้นหนังออกค่ะ <laughs> ชั้นที่สามบ่มี ปวดตัวแขนอิงติ่ง แซ่บ แซ่บตลอดเลยค่ะ อาหารอีสานอะ <laughs> ว่าจะแค่ลองซิมเด้อเนี่ย <laughs> กินให้อิ่มโลด <laughs> หมูต้องเบิ่มๆ เด้อค่ะ จั่งสิแซ่บเนาะ ต้องมีมันนำค่ะ ข้าวเบิดติ๊บค่ะ <laughs> หอมตะไคร้เนาะค่ะ หอมตะไคร้ ผักอีตู่ ข้าวคั่ว ใหญ่ๆ ฟินๆ เลย แซ่บ <laughs> แซ่บค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เฮ็ดบ่ยากค่ะ บ่ต้องเสียเวลาห่อใบตองยากเด้อค่ะนี่ หมกใส่หม้อก็แซ่บคือกันจ้า หมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะ หมกหม้อจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าพามากินแนวแซ่บๆ อีกจ้า สวัสดีค่ะ หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้